ราคาบิตคอยน์ร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับ ข่าวสารเรื่องการเงินต่างๆนะครับ มาพูดคุยให้ฟังนะครับ โดยข่าวล่าสุดนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องการเงินเรื่องเทคโนโลยีนะครับ คงหนีไม่พ้นนะครับ สกุลเงินบิตคอยน์นะหรือสกุลเงินในรูปแบบของดิจิทัลนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ที่กำลังร่วงอย่างไม่มีชนิดที่ไม่มีชนิดที่ไม่รู้ว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับ ร่วงอย่างแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ร่วงทุกวันนะ โดยไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าแนวต้านที่แท้จริงจะอยู่ตรงไหนนะ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ เห็นไหมครับ ร่วงอย่างหนักนะครับ ร่วงอย่างหนักนะ จาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เมื่อประมาณ หกนาฬิกานะ หกโมงเช้า แล้วก็ร่วงลงมานะครับ หกโมงห้าสิบห้า นะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ย ระยะเวลาสั้นร่วงลงมานะครับ ถือว่าร่วงมาแบบหนักมาก และตอนนี้ที่อัดวิดีโออยู่นี้เป็นนะครับ เวลา เก้าโมงนะ เก้านาฬิกานะครับ เอ่อ เก้านาฬิกาห้านาที ร่วงลงมาเหลือ หกหมื่นหกพัน เอ้ย หกแสนหกพันเก้าร้อย นะครับ บาทต่อหนึ่ง บิตคอยน์นะ ต่อหนึ่ง บิตคอยน์ ต่อหนึ่ง ยู ที ซี เอ่อ ต่อหนึ่ง U ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับ บี ที ซี ต่อบาทนะครับ นะ บิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับ อย่างที่บอกว่าถูกสร้างมาด้วยภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นที่แพร่หลายก่อให้เกิดเหรียญนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Ether Litecoin Dogecoin อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะ แต่ดังสุดเป็น Bitcoin ซึ่งใช้ในการแทนเงินนะ ใช้ในการแทนเงินซื้อสินค้าซื้อของอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีจำนวนที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบจำกัดก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์เท่านั้นนะ เพราะนั้นจำนวน จำนวนที่มันถูกจำกัดเนี่ยมันทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่ง บิตคอยน์พีคนะครับ เรียกว่า หนึ่ง บิตคอยน์เท่ากับ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ในช่วงหนึ่งเป็นช่วงพีคมากจน มีอยู่ช่วงเนี้ยนะครับ จนมาถึงช่วงนี้ที่มีข่าวทั้งข่าวเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วข่าวอื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมถึง ข่าว ข่าวที่เหรียญ นะ เหรียญมูลค่าหนึ่ง ที่ ถูกโจมตีนะครับ ทำให้ พาบิตคอยน์พา ตารางเหรียญดิจิตอลนะครับร่วงลงไปด้วย นะครับ พาเหรียญดิจิตอลร่วงลงไปด้วย นะ เพราะฉะนั้นการลงทุนนะครับสำหรับผมเนี่ย การลงทุนทุกครั้งต้องแบ่งพอร์ตนะ หลายนักลงทุนนะครับไปลงทุน กับสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะทำผลกำไรนะครับ คือลงทุน ต้องลงทุนอย่าง ถูกต้องนะครับลงทุนให้เป็น อย่าไปมองมันเป็นในรูปแบบของการพนันนะถ้าเป็นการพนันเนี่ย คุณแทง การพนันถ้าคุณมองเป็นการพนันคุณแทงไป อย่างเดียวหมดหน้าตัก กลายเป็นว่าถ้ามันไม่ออกมาตามที่คุณคาดการคุณก็เละเทะ พอร์ตคุณก็แตกกระจายนะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนกันในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนก็ตาม ต้องแบ่งพอร์ตการลงทุนให้ดีไม่ลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบ่งส่วนไปลงทุนสินทรัพย์สินทรัพย์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับเขาเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงนะหรือใส่ ไข่ในตะกร้าหลายๆใบใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียว ถ้าตะกร้านั้นหล่นแตกทั้ง ไข่ไก่แตกทั้งตะกร้าเลย แต่ถ้า แตะใส่ไข่ไข่ใส่ไข่ไก่ ไปยังตะกร้าต่างๆนะครับ ตะกร้าหนึ่งเสี่ยงตะกร้าอื่นยังอยู่ อาจจะทำกำไรได้ ชดเชยสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนต้องระมัดระวังนะ ผมไม่ไม่ขอบอกว่า Bitcoin ดีไม่ดีหรือยังไงนะครับการลงทุนต้องเป็นการตัดสินใจเองจากการศึกษาของคุณเองนะครับแต่ช่วงนี้การลงทุนเป็นเรื่องที่ ยากนะ ไม่ว่าการลงทุนแบบไหนยากหมดเพราะเศรษฐกิจ ไม่ได้ดี ทั้งสงครามเอ่ย ทั้งเรื่องอัตราเงินเฟ้อเอ่ยนะครับ มันเจาะเข้ามา เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่อง Bitcoin เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ห้าวันเห็นไหม มีไซด์เวย์บ้างแต่เป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ หนึ่งเดือนเนี่ย หนึ่งเดือนจะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าเป็นขาลง หกเดือนนี่นะครับ ชัดเจน หนึ่งปีนะครับ มีขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยปีนี้ลงมา ห้า ปีนะ ช่วงขาขึ้นมันจะประมาณนี้นะครับ ช่วงปีที่แล้วเป็นขาขึ้นของ Bitcoin เลย นี่นะครับ สองล้าน เคยขึ้นไปถึง สองล้าน บาทต่อหนึ่ง Bitcoin อ่า ตอนนี้ลงมาเหลือ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ต่อหนึ่ง Bitcoin แล้วก็มีแนวโน้มที่ยังเป็นขาลง เพราะฉะนั้นนักลงทุนทุกท่านนะครับ ตรวจเช็คพอร์ตของตัวเองแล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะ เพราะว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นจุดต่ำสุดนะครับ ของการร่วงของ Bitcoin ว่ามันจะร่วงไปถึงจุดไหนนะครับ แล้วก็แนวโน้มไม่ว่าจะข่าวอะไรก็ตาม มันมีแนวโน้มที่ทำให้มันร่วงลงไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะ ไม่มีแนวโน้มที่จะเป็น เป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือฟื้นตัวนะครับ ในช่วงนี้ เพราะนั้นก็ดูให้ดีนะครับนะก็ขอขอบคุณนะ ตัวหน้าตานะครับ หน้าตาดูกราฟของ ของ Google การเงินนะครับ เพื่อให้เห็นกราฟของราคาของ Bitcoin ในวันนี้